สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องด้าออกมาอยู่ทุ่งนาแล้วเด้อค่ะ คือคุณแม่เพิ่นกลับมาจากกรุงเทพฯแล้วเนาะ น้องด้าก็เลยออกมานา เพราะว่าคุณแม่เพิ่นชวนว่ามาหดผัก เพราะว่าไปสองสามมื้อ แม่นอยู่ ห้ามื้อค่ะพี่น้องค่ะ แทบสิบ่มีไผออกมาหดน้ำต้นไม้ น้องด้าก็มาแต่ว่าเกือข้าวหมาซื่อๆเนาะ ก็เข้าเมือ แต่ว่ามื้อนี้เอาหมาเข้าไปบ้านแล้วค่ะ บ่มีหมามากวนแล้ว เดี๋ยวจั่งใดก็สิเข้าไปบ้านคือเก่าค่ะ เฮาก็สิออกมารดน้ำดูๆเอาเนาะ เพราะว่าคุณพ่อบ่ได้อยู่นี่แล้วค่ะ คุณพ่อไปเฮ็ดงานต่างแดนแล้วเนาะ เราก็ค่อยๆมาดูแลเอาเนาะพี่น้องค่ะ บางคนเพิ่นก็เม้นว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งได้ไปเนาะ เดี๋ยวก็จะมีหม่องสมัคร แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจ น้องด้าให้ทักไปหาคุณแม่เด้อค่ะ บ่ต้องทักเข้ามาในเพจ เพราะว่าแต่ละมื้อนี่บ่เห็นข้อความเลย จักผู้ใดทักมาบ่ทักมาเนาะ เดี๋ยวน้องด้าสิแปะชื่อคุณแม่ไว้ให้เด้อค่ะ เฟซคุณแม่ก็จะเป็นมายุรี ภูวิชิตเนาะค่ะ นี่เลย ถ้าผู้ใดหาคุณพ่อ เดี๋ยวน้องด้าสิแปะลิงก์ เฟซคุณแม่เพิ่นก็ดังอยู่เด้อค่ะ ช่วยไปติดตามเพิ่นแหน่ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปได้เด้อว่า คุณพ่อเฮ็ดจั่งใดจั่งได้ไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะ เพิ่นบ่อยู่แล้ว เฮาก็เป็นคนมาดูแล เพราะว่าปกติก็รดน้ำซุมื้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้พ่อบ่อยู่เนาะ ก็ต้องมารดน้ำเองเนาะ มื้อนี้ค่ำคักค่ะ 5 โมง คุณแม่เพิ่นเดินทางมาเนาะ เพิ่นก็ขี่รถตู้ไปกรุงเทพฯ นั่งก็กลับมาผู้เดียว มาฮอดตี 5 ง่วงนอนค่ะพี่น้อง สู้เอา <laughs> เมื่อยส่ำใดต้องมาลุกมาเฮ็ดคลิปคือเก่าค่ะ นี่ คลองใส่ไก่เฮาก็ดีดีเนาะค่ะ อันน้ำเบิดก็ตักเอาอยู่ข้างๆเลย บ่ต้องย่างไปไกลเนาะค่ะ โอ้ย คือหนัก แถวนี้ก็เป็นบักพริกเด้อค่ะ ก็กำลังแตกยอดเนาะ คุณแม่เพิ่นก็ปลูกไว้ก่อนพ่อสิไปเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณบ่ฮอดเดือนเนาะ ก็จะเป็นมะเขือนะคะ ก็แตกยอดแล้วนะคะ พี่น้องคะ มึงเนาะ ใหญ่กันเบิดแล้ว ตอนนั้นเพิ่งเฮ็ดคลิปบ่กี่เดือนเองนะ นี่ค่ะ เริ่มมีดอกแล้วเนาะ ฮอดเดือน บ่ฮอดเดือนเนาะ เบิ่งแหน่ เป็นหมากแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้เก็บกินแล้วบัดทีนี้ เดี๋ยวเราลงไปดูนะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็ออกดอกแล้วจ้ะ นี่มีลูกแล้ว แต่ว่ายังน้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวรออีกสัก 2 หรือ 1 อาทิตย์เนาะ เราก็จะมาให้เบิ่งใหม่ เพราะว่าเริ่มจะออกลูกแล้ว ออกผล